เอาละครับ APOP ช่วงนี้นะฮะเราก็อยู่กับ Pop Issue นั่นเอง วันนี้ก็อย่างที่พี่ก๊อปปี้บอกไปเมื่อเบรกที่แล้วนะฮะว่าจะมาพูดคุยนะฮะกับโครงการดีๆ ที่ทางสสสเนี่ยจัดขึ้นนะฮะและตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับคุณนายจันเจ้าฉายนะครับประธานโครงการ Gen A นะฮะทางสสสที่จัดให้ แล้วก็น้องๆวัยรุ่นหลายๆคนที่มาทำความดีแล้ววันนี้เราก็จะมารู้จักกับโครงการนี้กันให้มากขึ้นกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุก
สวัสดี
สวัสดี
ท่านครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่ดนัยด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
ต้องเขาเรียกว่าเจาะคำถามกันเลยดีกว่าว่าโครงการ Gen A
อืม
มีวัตถุประสงค์แล้วก็มีจุดประสงค์เพื่ออะไรฮะ
ครับ
ครับก็ปีนี้เป็นปีที่ สาม ครับที่เราได้ทำโครงการมานะครับ
ครับ
แล้วก็คือสืบเนื่องมาจากโครงการที่ชื่อว่า D Ambassador ไม่ทราบเคยได้ยินไหมฮะ
อืม เคยฮะ
ทูตความดีแห่งประเทศไทยนะครับซีซั่นหนึ่งกับ
อ๋อครับ
สอง ก็ทำเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันครับ
อืม
แต่พอมาปีที่ สาม นี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิม
ครับ
ก็เป็นการปลุกพลังเยาวชนหัวใจอาสาทั่วประเทศไทยครับ
อืม อืมนะฮะเพื่อเขาเรียกว่าใช้ใช้เยาวชนเป็นหลักนะฮะในการลุกขึ้นมาเอ่อทำความดีให้กับประเทศชาติ
ครับ เปลี่ยนแปลงประเทศไทย
อ๋อถึงขนาดสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเลยต้องใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงเลย
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่าซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองก็คือน้องๆของเราเยาวชนของเราฮะ
ครับ
ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
อือฮึ อืม
ก็คือการเกิดขึ้นขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน
อาครับ
และภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้ก็เป็นไปแล้ว
อา ครับ
ครับ
อืมแล้วมาเอ่อเขาเรียกว่าครั้งที่สามนี้นะฮะต้องเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
ครับ
นะฮะ น้องๆตรงนี้มาจากที่ไหนบ้างยังไงฮะ
คือน้องๆนี่จะเป็นต้องบอกว่าเป็นทีมที่โชคดีนะฮะสามทีมครับ
การคัดเลือก
ครับผม
ครับ
จาก สามสิบสาม ทีมนะฮะ
อ๋อ
ก็คือตอนนี้เราคัดมา
อ๋อ
สามสิบสาม ทีมทั่วประเทศ
ครับ
ครับผม
นะครับ วันนี้เขาว่างสามทีมก็เลยวันนี้เชิญมานะก็จะมีทีมจากมกรุงเทพครับเดี๋ยว
ครับผม
ครับ
ก็ทำอะไรนะเดี๋ยวลองลองดูทำอะไร มีมกรุงเทพมีจากธุรกิจบัณฑิตนะฮะแล้วก็วิทยาลัยสวนดุสิตครับ
ครับ อ๋อนะครับ
อืม
อาดุสิตนะ
อ๋อวิทยาลัยดุสิตธานี
ครับ
แนะนำตัวหน่อยดีไหมฮะแนะนำตัว
ใช่ไหมฮะ อ่าได้ฮะเชิญ
อ่า
กันหน่อยแล้วกันครับ
ครับ
ก็ก่อนเลยนะครับขอสวัสดีนะครับทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติผมชื่อนายณภัทรตั้งสง่าจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์ภาควิชาภาพยนตร์นะครับ
อ๋อ
ก็ทำโครงการที่ชื่อว่าหนังสั้นจิตอาสาพัฒนาชุมชนครับ
ครับ
อ๋อเป็นหนังสั้นนะครับ
ก็ก็คือว่าเรามองว่าไอโครงการเนี้ย
ครับ
มันมีผลกับโครงการทูตความดีตรงที่ว่าอ่าลองลองลองยกป้ายมาดูดีกว่า
อ๋อนะฮะ
อ่า เราเรียนทางด้านภาพยนตร์มาถูกไหมครับ
ครับผม
ครับ
เราอยากจะนำความรู้ของเราเนี่ยมาผนวกเข้ากับกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมจิตอาสา
ครับ
ซึ่งเป็นการทำความดีให้กับผู้อื่น
อือฮึ
โดยที่เราจะใช้สื่อของเราเนี่ยเป็นสื่อหนังสั้นเนี่ยทำหนังสั้นเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงคนดูใ
ครับ
ครับ
ห้อยากทำความดีขึ้นมา
สื่อออกมาในเรื่องของทางหนังสั้น
อืม
ครับผม
บริโภคได้ง่ายๆด้วยนะฮะหลายๆคนเข้าถึงได้ง่าย
บริโภคได้ง่ายเพราะว่า
ฮะ
ครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีโซเชียลเน็ตเวิร์กเรามี Facebook YouTube มี
ครับ
ที่ฉายต่างๆมากมายถ้าเราสามารถเผยแพร่สื่อของเราเนี่ยไปให้คนอื่นรับรู้แล้วให้เขาเกิดแรงบันดาลใจอยากทำความดีเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะทำให้ประเทศเราสามารถเปลี่ยนแปลงคนได้
อ่
เราก็สามารถเปลี่ยน
อืม ตรงนี้
า
เปลี่ยนแปลง
ตรงนี้เราได้รับโจทย์จากทางทาง Gen A หรือว่าเราเป็นการคิดขึ้นมาเองในการที่เราจะทำเรื่องนี้
อืม
อ๋ออันนี้เป็นการที่เราคิดขึ้นมาเองครับเพราะว่าแต่ละแต่ละทีมเนี่ยก็จะได้รับเหมือนกับว่ามีอิทธิพลในการทำอะไรต่างๆที่ต่าง
ขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
อ๋
กันแต่ว่ามี
อ๋อ
อ
หัวใจเดียวกันนั่นก็คือว่าเราอยากจะทำความดีเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงคนให้อยากมาเป็นคนดีแล้วก็ทำความดีต่อไปครับ
ครับ
อืมนะฮะ
อ๋อนะฮะ
เป็นการแชร์ลิงความดีต่อไปนั่นเองครับ
เป็น เป็นคอนเซปต์ที่ชัดเจนของนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะฮะไปทางธุรกิจบัณฑิตบ้างดีกว่านะฮะ
นี่นะ ครับผมเป็นยังไงครับผม
ครับ
ครับก็ชื่อจาครับคุณากรวิวัฒนากรวงศ์
ครับ
ฮะ
ครับก็เป็นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการโลจิสติกส์และสมุฐานครับ
อือฮึ
ครับก็ได้ทำโครงการที่ชื่อว่า
อืม
Taxi New Gen ครับ
แท็กซี่ New Gen
ใช่ครับ
อืม
เป็นยังไงครับ
เราอยากจะยกระดับการให้บริการรถแท็กซี่ครับในเขตกรุงเทพมหานครโ
อืม
ครับ
ดยเฉพาะกลุ่มเด็กสตรีคนพิการผู้สูงอายุนะครับแล้วก็รวมจนถึงนักท่องเที่ยวด้วย
อืม ฮะ
อืมนะ
ครับ
อ๋อเป็นการ
ฮะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าให้ให้มีมาตรฐานขึ้นมาหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ก็คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้กลุ่มเราเนี่ยได้รู้จักกันครับจากโครงการนพรัตน์ทองคำเป็นโครงการที่เฟ้นหาเอ่อนักศึกษาดีเด่นครับของมหาวิทยาลัยใช่ครับพอ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ลงไปทำกิจกรรมจิตอาสาครับก็ได้พบว่าเฮ้ยคนพิการเนี่ยเขามีปัญหาคือทางด้านของการเดินทางครับรถแท็กซี่แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่า
ครับ อืม
เป็นปัญหาที่เราประสบอยู่เหมือนกัน
อ
ใช่ครับเรา
ืม
อ่า
ก็เลยมาเล็งเห็นว่าเราน่าจะแก้ปัญหาณจุดนี้นะครับแล้วก็เราก็หวังไว้ว่า ถ้าต่อไปเนี่ยเราจะไปร่วมมือกับโครงการแท็กซี่กระปุกบุญ
ครับ
ครับเพื่อที่จะได้กลุ่มแท็กซี่จิตอาสามาหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปตั้งศูนย์แท็กซี่
ครับ
New Gen ครับที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตของเราครับ
อืมนะฮะ
แสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากแท็กซี่เนี่ยเรามองว่า ต้นเหตุของปัญหาเกิดขึ้นมาจากตัวคนขับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ส่วนนั้นเนี่ยเราก็ได้ไปฟังปัญหาจากคนขับด้วยว่าครับว่า
ใช่ไหมครับ อาอ๋อ
ว่าคนขับเนี่ยเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าว่าเขามีปัญหาจากการให้บริการอะไรบ้างครับ
อาๆๆๆ
อืมนะ
อืมนะ
ใช่ครับ
ฮะก็คือ
ฮะเรียกได้ว่าปัญหาก็มาจากหลายๆทาง
เออหลายๆ
นะ
ใช่ครับ
ทางเหมือนมามาแบบมาแลกเปลี่ยนแล้วมาเจอกันอย่างนี้นะฮะอันนี้ผ่าน
ก็ศึกษาจนครบ ครับผม
ใช่ครับ
ผ่านการถ่ายทอดยังไงฮะตรงนี้เป็นหนังสั้น
อืมๆ
ครับของเราก็คือของเราเนี่ยก็คือจะเรียก แท็กซี่จิตอาสานี่ครับมาเข้าฝึกอบรมด้วยกันใช่ครับมาพอฝึกอบรมแล้วเนี่ยเรามีทั้งฝึกอบรมบุคลิกภาพ
อ๋อ ครับ
ครับ
ครับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ศิลปะการป้องกันตัวค
อืม โอ
โอ้โ
รับใช่เรียกได้
้
ฮ
ว่าคือแท็กซี่ที่มาเข้ากับเราเนี่ยได้ทั้งภาษา
นะฮะ ครับ
ครับ
ได้ทั้งบุคลิกภาพและยังได้ทักษะการป้องกันตัวไว้อีกด้วยครับ
ฮะ
อื
โอ้นะฮะอันนี้เป็นจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะฮะมาถึงวิทยาลัยดุสิตธานีกันบ้างดีกว่า
ม สุดยอดเลย ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
เป็นไงครับ
เออเป็นไงบ้างจ๊ะสองสาว
ก็ <laughs> เราก็ขอแนะนำตัวนะคะมาจากคณะบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการจัดการครัวและศิลปะการประกอบอาหารหรือเชฟนั่นเอง
ครับ อือฮึ อืม ครับครับ
อื
นะคะค่ะ
ม
ก็โครงการของเราเป็นโครงการศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุหรือเอ่อ Baby Boom Improvement ค่ะ
อือฮึ
อ๋อ Baby Boom
อืมอืม
ค่ะ
นะฮะแล้วอาหารเราจะไปเกี่ยว
ก็คือ อันนี้ก็ได้ใช้นะคะได้ใช้คือว่า
ยังไงครับ
ฮะ
คือว่าโครงการของเราเนี่ยจะเป็นแนวว่าเราจะไปเพิ่มศักยภาพคุณภาพชีวิตอะค่ะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุ
อ๋อ
อือฮึ
ครับ
ค่ะก็คืออย่างอย่างอาหารเนี่ย
อืม ครับ
อย่างที่เราทำมาแล้วก็คือจะมีเราไปสอนผัดไทย
อ๋อผัด
อืม
กุ้งสด
ไทย
สอนทำไข่ฟก
อะฮะ
ซึ่งเอ่อที่เราไปสอนเนี่ยเราจะถามผู้ต้องความต้องการของผู้สูงอายุก่อนว่าต้องการด้านไหน
ฮะ
ครับ
อืม
ค่ะคือเราอาจจะเห็นว่ามีบ้านพักคนชรามากมายมูลนิธิคนชรา
อาใช่ครับ
ใช่ครับ
มากมาย
ครับๆ
แต่คือหนูมาย้อนคิดว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นการแก้ปัญหาค่ะไม่ใช่การป้องกันปัญหา
อือฮึ อืม
ครับ
คือเราอ่ะเราอยากจะป้องกันปัญหาคืออยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ครับ
อืม
เพื่อจะได้เพื่อจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาที่ว่าต้องไปอยู่บ้านพักคนชราค่ะ
อืม
แล้วบ้านพักคนชราแน่นอนหนูว่าเขาเหงาค่ะ
ใช่ๆ
อาใช่ครับ
ใช่
นะครับ
เขาอยากจะอยู่กับลูกหลานมากกว่าคือเราจะมีกิจกรรมที่หลากหลายอะค่ะเพื่ออ่าอย่างลีลาศบัญชีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ๋อ อาๆๆ
อืม
ถ้าผู้สูงอายุไม่ได้เอาไปใช้
อือฮึ
ท่านก็ยังไปสอนลูกหลานได้ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ค่ะในครอบครัวได้อีก
อืม ต่อเนื่องไป
อ๋อ
ด้วยใช่
นะครับอ้อนะครับ
เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ใช่แก้ปัญหา
ใช่
นะฮะ
ที่ต้นเหตุ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีนะครับมองรอบด้านนะครับ
อืมสุดยอดเลยครับแต่ละแต่ละโครงการเป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วยกระดับความเป็นอยู่ของคนไทยทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ๆ อืมนะฮะพอฟังตรงนี้แล้วเนี่ยทางโครงการเองมีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับเยาวชนรุ่นใหม่ที่คิดโครงการแบบนี้ออกมา
อืม
ก็รู้สึกว่าเรามีความหวังนะครับความหวังที่
ครับ
อืม
จะให้ประเทศของเราเป็นประเทศต้นแบบของโลกทางด้านจิตอาสาครับ
อืม ครับ ครับ
จริงๆ อยากจะเรียนว่านอกนอกเอ่อนอกนอกเหนือจากน้องๆ สาม ทีมนะครับ
ครับ
อีก สามสิบ ทีม
อือฮึ
สามสิบทีมอะ
ก็ไม่แพ้กันเลยไม่แพ้กันเลย
ไม่แพ้กันเลย ครับ
เออ
อย่างเช่นมีโครงการที่ไปดูแลเอ่อผู้ที่สูญเสียจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อครับ
อ๋อครับ
นะครับซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้เราก็จะสะเทือนขวัญกันทุกวันทุกวัน
ครับ
อือฮึ
นะครับ หรือว่าไปเป็นครูอาสา
ครับ
ตามเขตเอ่อตะเข็บชายแดนต่างๆ
แต่แสดงอืม
เหล่านี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
ครับ
เยาวชนทั้งสามสิบสาม
อือฮึ
ทีมครับ
ครับนะฮะตรงนี้เนี่ยก็คือมีแต่ละภาคด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ก็คือเป็นตัวแทนของแต่ละภาคด้วย
มีสี่ ภาคครับสี่
ครับ
ภาค แต่ว่ารอบสุดท้ายเนี่ยจาก
อืม
สามสิบสาม
ครับ
เราจะคัดเลือกเหลือแค่ แปด ทีมสุดท้าย
อื
อืม
นะฮะแล้วก็ทีมเดียวครับก็จะได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพครับ
มครับ โอ้นะฮะ
แล้ววิธีการคัดเลือกเนี่ยนะฮะจะมีคณะกรรมการเป็นคนตัดสินหรือว่าคนอื่นๆจะมีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการตัดสินด้วยไหมครับ
อืม ครับ
ครับก็เอ่อคนไทยทั้งประเทศมีโอกาสที่จะส่งแรงเชียร์ครับเอ่อส่ง
อาครับ
อืม
แรงเชียร์เข้ามาได้ทางดูดีคลับทาง Facebook นะครับ
เนาะ
แล้วก็
ครับ
อีกสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ข้างหน้า
ครับ
เราก็จะมีการ launch application ฮะที่จะมาแทน Facebook
ครับ
Twitter ไลน์ นะฮะคือแทนที่จะบอกว่าเราทำอะไรกินอะไร
อืม
คือชีวิตมีแต่เรื่องของตัวเองเนี่ย
ครับ
อีกหน่อยเราอยากจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่า Gen A
ครับ
อืม
ก็คือว่าเราไปทำอะไรเพื่อผู้อื่นบ้าง
นี
อื
เราจะแบ่งปั่นความรู้สึกดีๆที่เราได้เห็นสายตาที่มันมีความหวังมีความสุขเนี่ย
ม ครับ อือฮึ
เราจะแบ่งปันเราจะสร้างสังคมใหม่ขึ้นมาครับ
นะฮะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ผ่านเยาวชน
ครับ ครับ
นะฮะทั้ง สามสิบสาม ทีมนะฮะที่มีแนวคิดมีความคิดที่จะร่วมกันที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะมาถึงน้องๆที่ยังไม่ได้พูดคุยกันบ้างดีกว่านะฮะเอาน้องตุ้ยนุ้ยคนสวยนะฮะ
ครับ
สวยสวยนะหนูทำอะไรมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆยังไงบ้างฮะอันนี้
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นตัวแทนจากโครงการศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุเช่นเดียวกันค่ะ
อือฮึ อืม
ก็เป็นอาสาสมัครเรียกว่าเป็นอาสาสมัครละกันที่ลงไปจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุ
อือฮึ อืม ครับ อ
เพืราะโครงการของเราอะค่ะเล็งเห็นปัญหาถึงการมองข้าม
ม อือฮึ
คุณค่าและความสำคัญในชีวิตของ
อืม
คุณป้าคุณลุงในบ้านเราเนี่ยแหละใช่คุณย่าคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับนะฮะ เออ
แล้วก็เลยแก้ปัญหาด้วยการอ่าลงไปจัดกิจกรรมพัฒนาให้ครบสี่องค์ประกอบเลย
อืม
ร่างกายอารมณ์สังคม อ่าต่างๆมากมาย แล้วก็โดยเข้าไปจัดกิจกรรมที่มีทั้งส่งเสริมอาชีพ แล้วก็ความรู้พวกภาษาอังกฤษหรือรายรับรายจ่ายอะไรแบบนี้ค่ะ
อือฮึ อืม ครับ อืม
คือตอนนี้โครงการเราลงไปทำกิจกรรมได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว
อืม โอเค
แล้วก็ผลตอบรับกลับมาดีมากค่ะ เพราะว่าเราเราคิดไม่ถึงเหมือนกันนะคะว่าวิชาภาษาอังกฤษหรือวิชารายรับรายจ่ายเนี่ยกลับเป็นที่ต้องการของทางผู้สูงอายุ
เนาะ ครับอือฮึ อืม
ใช
อ๋อ่นะฮะ
แล้วก็ลงไปด้านด้านกีฬาด้านคือพัฒนาสุขภาพเขาด้วย
ครับ คือคือเรียกว่ารอบด้านกันเลยดีทีเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทั้งตัวทีมงานที่ลงไปจัด
อืม
แล้วก็วิทยากรที่มาสอนนะคะ เป็นอาสาสมัครที่อาสาสมัครมาเองเลยใช่
อืม อืมมาด้วยใจกันทั้งหมดเลยนะครับมาถึงนิดนึงทางมกรุงเทพนิดนึงว่า
ใช่ค่ะ
จะติดตาม
ครับ
โครงการของเราทางผ่านหนังสั้นเนี่ยทางไหนบ้างอย่างไรฮะ
เออ ผมเชื่อว่ามีคุณผู้ชมหลายๆคนอยากจะชมหนังสั้น
ให้ เอ่อให้ให้คุณน้อง
เรื่องนี้ ฮะติดตามได้ยังไงครับ
อึมครึมนิดนึงฮะครับ
ก็ ของเราจะมีทางด้าน Facebook ครับ แล้วก็เราจะแชร์ไปทางด้าน
ครับผม
Facebook
ครับ
อืม
แล้วก็
อ่า
Instagram เนี่ยครับ ทางด้านล่างนี่เลยครับ
Facebook ชื่อ facebook dot com slash อะไรครับเนี่ย
slash เอส แอล Studio ครับ
เอส แอล Studio นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ Entertainment แล้วก็อาจจะมีเอ่อแอปพลิเคชันใหม่อย่างของ
อ่า อ่า
Gen A
Gen A
อ๋อ
ใช่
Application
ที่พี่
ครับ
ใช่ไหมฮะติดตามได้
ดนัยพูดไป
ใช่ครับ
ง่ายๆเนาะ
นะฮะอืมนะ
ใช่
ใกล้หรือยังฮะ
ครับอ่ะ
เปิดเปิดเอ่อให้ดาวน์โหลดได้หรือยังเอ่ย
เร็วๆนี้ครับยังยัง
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ครับยังก็กำลังพัฒนาอยู่
อ๋อต้องรอติดตามนะครับ
ครับ
ครับ
ใช่ใช่นะฮะเดี๋ยวจะต้องเอามาอยู่ในโทรศัพท์เราบ้าง
โอเคครับ ครับผมอ่า
นี่เป็นเรื่องดีๆอ่ะสุดท้ายแล้วทางธุรกิจบัณฑิตนะฮะเราจะเริ่มเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะเดี๋ยวจะได้
ต้อง ติดตามยังไงเอ่ย
ก็
ไปอบรมบ้าง
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวบอกก่อนเลยละกันนะคะว่าคุณลักษณะของเราแท็กซี่
ฮะ
New Gen นะคะ
ครับ
ครับ
มีความแตกต่างอย่างแน่นอนค่ะ
อือฮึ
นะ
เพราะว่าถ้าเราขึ้นแท็กซี่เนี่ยเราก็อยากเจอคนที่เขายิ้มแย้มแจ่มใส
อ่าใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ไม่พูดในเรื่องของอ่าวาทะแห่งความผิดประมาณว่าไม่พูด
อ่า ที่มันคุกคามเรา
อ๋อ
การเมืองอ่ะใช่
อะเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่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 ลวนลามทางเพศด้วย
อ๋อ
ครับผม
นะคะอ่ะ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่โกงมิเตอร์ค่ะนะคะ
อ่
แล้วก็
อืม
า
รับทุกคันแน่นอนค่ะ
อืม
ไม่ปฏิเสธแน่นอนนะคะ โดย
นะฮะ
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะทำ ยี่สิบ คันก่อนนะคะ
ครับผม
อืม
เราจะวัดผลค่อยๆวัดผลกันไปแล้วเราจะเพิ่มจำนวนค่ะ
อ๋อนะฮะ
ครับ
อ่านะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ต้องติดตามเรื่องราวดีๆนะฮะจากโครงการ Gen A นะครับของสสสนะครับสุดท้ายนะฮะให้คุณดนัยพูดถึงโครงการตรงนี้แล้วก็ให้หลายๆท่านได้ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ
ครับผม
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ AMARINTV นะครับที่ได้เปิดพื้นที่ความดีให้กับน้องๆเยาวชน เพราะว่าสาเหตุหนึ่งที่เราเริ่มโครงการนี้เป็นเพราะว่าเยาวชนเนี่ยแหละครับเขียนข้อความเข้ามาทาง Facebook บอกว่า
อืม
อย่าปล่อยให้ความดีไม่มีที่อยู่
อืม
อย่าปล่อยให้คนดีไม่มีที่ยืน
ครับ
คือน้องๆก็อยากที่จะแสดงพลัง
อืม
บางอย่างออกมาเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้สังคมเราก็จะไปเน้นเรื่องเรื่องศิลปะบันเทิงมากจนเกินไป
อ่าครับ
คือไม่ใช่ว่าไม่ดีๆครับแต่ว่าอื่นๆก็ต้องมีด้วยที่มันจะจรรโลงสังคม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณ AMARINTV แล้วก็อยากจะขอให้คนไทยทุกคนนะครับช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันสร้างสังคมไทยของเราให้กลับมาเป็นสังคมที่น่าอยู่เหมือนเดิมครับ
อืม ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตามนะครับโครงการดีๆอย่าง
ครับผม
Gen A ได้นะครับคุณผู้ชมครับถ้ามีเรื่องดีๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวรายการ APOP นะฮะเราจะนำมาเสนอแล้วก็มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณนะครับคุณดนัยจันเจ้าฉายนะครับประธานโครงการ Gen A นะครับรวมถึงน้องๆนะฮะทั้งสามทีมที่เป็นตัวแทนของเพื่อนๆด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ นะฮะนอกจากนั้นนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะเสื้อผ้าสวยๆนะฮะยาวๆตัวนี้จาก
ครับ
Alcastro ด้วยครับ
ใช่แล้วนะฮะติดตามรายการ APOP ได้นะครับทุกๆเที่ยงวันจนถึงบ่ายโมงนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแล้วก็ในช่วงภาคค่ำตั้งแต่สองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะกลับมาติดตามรายการได้นะฮะในเที่ยงวันพรุ่งนี้พร้อมเรื่องราวเด็ดๆที่ผมได้เกริ่นเอาไว้อย่าพลาดในวันพรุ่งนี้เลยนะฮะวันนี้เราทั้งหมดตรงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ